วิธีล้างหม้อทอดไร้น้ำมันที่ถูกต้องสะอาดและปลอดภัยง่ายๆเรามาดูกันค่ะ ก่อนอื่นเราต้องทำให้หม้อที่ร้อนนี้เย็นตัวลงก่อนนะคะ เห็นไหมสามารถสัมผัสได้ อันนี้เป็นคราบที่ทำไก่อบวันนี้นะคะ ทั้งคราบน้ำมันทั้งคราบติดกลางเลย เราไปดูขั้นตอนในการล้างกันเลยค่ะ ก็เปิดน้ำได้เลยล้างชุ่มๆนะคะ จากนั้นสกอตไบรท์ชุบน้ำนิดนึงค่ะ แล้วก็บีบซันไลต์ลงไป ปกติเลยค่ะ แล้วก็ ล้างชั้นข้างบนนี้ได้เลยนะคะ ก็ขัดๆไปเลยค่ะ แต่ ใช้ฝั่งนี้นะคะ ฝั่งที่เป็นโฟมเราไม่ได้ใช้ฝั่งที่เป็นแข็งๆนะคะ ก็ขัดไปเลยค่ะ ขัดง่ายค่ะ เพราะเขามีเคลือบ สองฝั่งเลยนะคะ มาดูในส่วนของตัวหม้อนะคะ ที่พิมพ์ใส่น้ำไว้ ก็เทลงไปเลยค่ะ ค่ะ สังเกตว่าก็จะมีคราบอะไรพวกนี้ใช่ไหมคะ พิมพ์ก็ใส่ซันไลต์ลงไปเลยค่ะ เติมน้ำนิดหน่อย แล้วก็อีกเช่นเคยค่ะ ใช้ซันไลต์ฝั่งที่เป็นโฟมขัดนะคะ ฝั่งนี้ไม่ได้นะคะ ก็ขัดไปเลยค่ะ ขัดค่อนข้างง่ายนะคะ เพราะเขาจะเป็นตัวเคลือบเซรามิกเคลือบอยู่แล้วนะคะ ขัดได้ตามปกติเลยค่ะ ข้างข้างนอกทั้งข้างในนะคะ ไม่มีปัญหาค่ะ ปลอดภัยขัดได้หมดนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าจะมีผลกระทบอะไรใดๆ มันก็แค่เป็นตัวหม้อรองค่ะทุกคน จากนั้นมาล้างดูกันค่ะ เป็นแบบเรียวๆเลยนะคะ ปิดไฟปิดน้ำ ก็จะได้แบบนี้ค่ะ เห็นไหม นี่คือสะอาดหมดจดเลยนะคะ จากนั้นเราก็จะไปคว่ำใส่ตะกร้าไว้ค่ะ มาดูในส่วนของตัวเตานะคะ ดูข้างบนมันจะมีคราบไหมคะ อันนี้พิมพ์จะเช็ดอยู่ประจำ มันก็เลยจะมองไม่เห็นคราบนะคะ แต่ถ้าเกิดมีคราบเราก็ใช้เบกกิ้งโซดานะคะ ผสมกับน้ำเปล่าเช็ดได้เลย หรือไม่ก็เอาน้ำมะนาวเช็ดกับน้ำเปล่าได้เลย แต่วันนี้ของพิมพ์ไม่มีคราบนะคะ พิมพ์ก็จะใช้แค่น้ำเปล่ากับฟองน้ำนี่เช็ดเบาๆแค่นั้นเองค่ะ คราบไม่มีเลยนะคะ